สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะกลับมาพบกับ English with ครูปลานะคะ ครูปลา Jirawadee อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเป็นใน part ที่สองนะคะของ วันละนิดพิชิต vocab นะคะ ภาษาอังกฤษไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ ซึ่งตอนที่สองนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Basic Classroom Language นะคะ ซึ่งก็จะเป็นเกี่ยวกับการอธิบายงานเนาะในใบงานที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ใบงานที่สองนะคะอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะเราไปชมกันเลย ค่ะเรามาทบทวนกันก่อนนะคำศัพท์นะคะ เมื่อคราวที่แล้วเนี่ยก็เราก็ให้คำศัพท์ไปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ เราก็จะมารีวิวนะคะ Basic Vocabulary Classroom Language นะคะทบทวนนะคะการใช้คำศัพท์ในห้องเรียนกันนะคะ Stand up stand up หนูสามารถพูดตามไปด้วยได้นะคะ Stand up sit down sit down นั่งลงนะคะ Write write เขียน Repeat repeat พูดตาม Listen listen ฟัง Read read อ่าน Take your book out take your book out นำหนังสือออกมา Put your book in put your book in นำหนังสือใส่เข้าไป Open your book open your book เปิดหนังสือ Close your book close your book เวลาเราใช้ประโยคนะคะ เราก็จะใช้ว่า Could you close your book please นะคะ คุณช่วยนะคะ ปิดหนังสือได้ไหมนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ค่ะเรามาดูนะคะคำศัพท์ต่อไปนะคะ Go out go out ออกไป Come in come in เข้ามา Close the window ปิดหน้าต่าง Close the window ปิดหน้าต่างนะคะ Open the window open the window เปิดหน้าต่างนะคะ Switch on switch on เปิดไฟนะคะ เราจะใช้เพิ่มคำศัพท์เข้าไปนะคะ เช่น switch on the light นะคะ หรือ turn on the light ก็ได้นะคะ ใส่อุปกรณ์ที่เราจะเปิดนะคะ อย่างเช่นแฟนก็ได้นะคะ ก็คือพัดลมนั่นเองนะคะ switch on ก็ได้นะ หรือ turn on the fan ก็ได้นะคะ อ่าต่อไปนะคะ switch off switch off มีเปิดแล้วก็ต้องมีปิดนะคะ ตัวนี้ใช้กับอิเล็กทรอนิกส์นะคะ turn off turn off อันนี้ก็ปิดเหมือนกันนะคะ ใช้ได้ทั้งคู่ clean the board clean the board อันนี้คุณครูใช้คำว่าลบกระดานนะคะ ซึ่งเคยบอกไปแล้วว่าเมื่อ episode ที่แล้วนะคะคุณครูบอกไปว่านะคะ จริงๆแล้วคำว่า erase แปลว่าลบนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะอยู่ในสำนวนที่ว่าคือลบกระดานนะคะ ในภาษาไทยก็คือทำความสะอาดกระดานนั่นเองนะคะ เพราะว่า clean แปลว่าทำความสะอาด ต่อไปค่ะ answer the question answer the question เด็กๆพยายามพูดตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยสามารถพูดได้นะคะแล้วก็หัดพูดไปค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเก่งขึ้นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการทบทวนนะคะคำศัพท์นะ ส่วนเวลาจะใช้ใช้ยังไงนะคะ อันนี้เป็นการขออนุญาตเนาะ มันจะมีโครงสร้างประโยคคือ may I นะคะ แล้วก็ตามด้วยคำที่เราจะขออนุญาตเช่นนะคะ May I open the window please May I go open the window please นะคะ May I open the window ก็คือขออนุญาตเปิดนะคะ เปิดหน้าต่างหน่อยได้ไหมนั่นเองนะคะอืมอันนี้ก็เวลาจะจะใช้นะคะ เคยบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือว่าให้พึงระวังนะคะว่าอย่างถ้าเราจะไปเข้าห้องน้ำเนี่ย จริงๆบอกแค่ may I go out may I come in ก็พอแล้วนะคะอ่ะเรามาดูแบบฝึกหัดกันนะคะ คราวที่แล้วให้ไว้หนึ่งแบบฝึกหัดนะคะอ่าในส่วนของแบบฝึกหัดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันเนาะอ่าอันนี้เป็นอของ week นี้นะคะ ก็มีโจทย์นะคะ แล้วก็มีรูปมาให้นะคะ เขาให้ listen and check ใช่ไหมคะที่แล้วเนี่ยคุณครูก็อธิบายนะคะ แล้วก็พูดไปด้วยเนาะ แล้วก็ให้เด็กๆเช็คตามนะคะ number one นะคะ มีรูปอยู่แล้วนะคะ could you นะคะ sit down please นั่นเองนะคะคำนี้นะ เดี๋ยวคุณครูเขียนคำศัพท์ไว้นะ จะได้เห็นชัด ใครที่เฉลยนะคะ ก็ตรวจไปเลยนะคะ แล้วก็เวลาหนูตรวจแล้วนะคะ สามารถเขียนแล้วก็เช็คได้เลยนะคะว่าเอออันนี้เราเขียนถูกแล้วนะคะ sit down นะคะ sit down นะคะ เขียนไปเพิ่มในโจทย์ก็ได้นะอืมจะได้เห็นคำนะคะ ตัวนี้นะ อันนี้เขาเฉลยมาแล้ว number two นะคะ คุณครูบอกว่านะคะ could you take your book out นะคะ take your book out นะคะ ก็คือนำหนังสือออกมานั่นเอง เห็นลูกศรไหมคะเด็กๆ อันนี้ออกนะคะ อันนี้เข้านะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ใช้คำว่า take your book out นั่นเองนะคะ ตรงนี้นะ อืม ข้อนี้ถูกนะจ๊ะ take นะคะ your book Out take your book out นะคะ please นะคะ Could you take out take your book out please นะคะ ก็คือเอ่อช่วยนำหนังสือออกมาหน่อยได้ไหมนะคะ Number three คุณครูบอกไปว่านะคะ could you นะคะ open your book please นะคะ Could you open your book please นั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ หนึ่งนะคะ ข้อนี้นะอืม open นะคะ Open your book please นะคะ คุณครูบอกแล้วนะว่า open กับ close ใช้ต่างกันเนาะ open คือเปิด close คือปิดนะคะ turn on กับ turn off นะคะ เปิดกับปิดเหมือนกัน แต่ว่า turn on กับ turn off ใช้กับอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ของที่เป็นไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะจ๊ะ อย่าลืมนะ เดี๋ยวคุณครูจะมีสอบย่อย แล้วเดี๋ยวเด็กๆก็จะ เห็นเองนะคะ ไอ้ turn on turn off เนี่ย แล้วก็ open กับ close เนี่ยนะคะ ครูออกแน่นอนนะคะ ท่องไว้เลย เพราะว่ามันออกในข้อสอบ last นะคะ แล้วก็ข้อสอบ O N E T ด้วยนะคะ พึงต้องระวังไว้เลยนะคะ ต่อไป number four could you นะคะ แล้วตามด้วย listen นั่นเอง listen แปลว่าฟังนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใช้ข้อ สอง นะ number two นะ ตรงนี้นะ รูปนี้นะคะ Could you listen please นะคะ ช่วยฟังหน่อยได้ไหมจ๊ะ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ อย่างเช่นเพื่อนคุยกันอยู่อย่างเงี้ย อืม คุณครูก็อาจจะบอกว่า Could you listen please ช่วยฟังหน่อยได้ไหมจ๊ะ อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ ต่อไปค่ะ number five ข้อที่ ห้า นะคะ Could you นะคะ ข้อนี้ตอบว่า write นั่นเอง write แปลว่าเขียนนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ตอบข้อ หนึ่ง นั่นเอง number one เนาะอืม Could you write please Could you write please นะคะ ก็คือขอให้ทำไมคะ เขียนหน่อยได้ไหม อย่างนี้เป็นต้นอ่ะนะคะ อันนี้ก็เป็น exercise one นะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อที่เหลือกันนะคะ ข้อที่เหลือนะคะก็ number six นะคะ number six คุณครูบอกว่า may I แล้วก็ตามด้วย sharpen my pencil sharpen my pencil sharpen ก็คือทำให้คมนั่นเองนะคะ ก็คือลับนะ ลับอะไร ลับดินสอนั่นเองนะคะ sharpen my pencil เฉลยตรงนี้เลย เพราะฉะนั้นตอบข้อ หนึ่ง นั่นเองนะคะ มีกบเหลาดินสอด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ number seven may I นะคะ แล้วก็ คุณครูบอกไปว่า come in come in แปลว่าเข้ามานั่นเองนะคะ อันนี้จะออกเนาะ เห็นรูปจะออกนะ อันนี้เพื่อนเปิดประตู add เข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ number two นะคะ come in เข้ามานั่นเองนะคะ ใครไม่ถูกนะคะ กรุณาแก้ด้วย ใครที่เขียนตัวหนังสือตรงนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วใครที่ถูกนะคะ ก็สามารถเช็คถูกได้เลย ไม่ยากใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ number eight may I นะคะ ข้อ แปด นะคะ close the window close the window นั่นเอง may I close the window นะคะ ก็คือปิดหน้าต่างเนาะ อันนี้รูปนี้ปิด อันนี้เปิดเนาะ รูปที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นอันนี้ close the window อืมต่อไปนะคะ number nine ข้อที่เก้านะคะ may I นะคะ ข้อนี้ตอบว่า switch off the light switch off the light นะคะ ก็คือข้อที่สองเนาะ ตรงนี้นะคะ switch off ก็คือปิดนั่นเองนะคะ จะใช้ turn off ก็ได้นะคะ switch off นะคะ หรือ turn off นะ แล้วตามด้วยของที่เราจะปิดนะคะ ในกรณีนี้เป็นไฟเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ใส่ switch off the light นะคะ switch off the light นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นพัดลมเราก็ใช้แฟนนะอืมประมาณนั้น ต่อไป number ten may I นะคะ may I อะไร may I answer the question may I answer the question นะคะ ก็คือขอตอบคำถามหน่อยนะจ๊ะอืมเด็กเก่ง เด็กเก่งอยากตอบนี่นะ ข้อนี้นะคะ answer the question นะคะ ใครที่เขียนตรวจเสร็จแล้วนะคะ เขียนตัวหนังสือที่คุณครูเขียนลงไปด้วยนะ อืม จะได้รู้ว่า อ๋อ ตัวเนี้ยมันเป็นของคำนี้นั่นเองนะคะ May I answer the question อย่าอยากเช็คอย่างเดียวนะคะ ต้องทำอันนี้ไปด้วยนะคะ โอเคนะ อ่า ได้ไว้ยัง ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันในเรื่องของนะคะ ตัวแบบฝึกหัดอันถัดไปนะของวันนี้นะจ๊ะ ค่ะ ก็จะมาส่วนของ exercise นะคะ วันนี้นะคะก็จะเป็น exercise two and three นะคะ เป็นแบบฝึกหัดที่สอง แล้วก็แบบฝึกหัดที่สาม รวมกันไปเลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลย ครูบอกว่า beware อันนี้ทุกครั้งเลยนะคะ beware about your work นะคะ ให้ระวังในงานของคุณนะคะ Write your name, your surname in English กรุณาเขียนชื่อและนามสกุลของคุณเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเปิดเทอมคุณครูจะทำการสอบเขียนชื่อโดยไม่ให้หนูลอกจาก สื่อใด ๆ เลย เขียนชื่อตัวเองด้วยตัวเอง คุณเรียนภาษาอังกฤษคุณควรที่จะเขียนภาษาอังกฤษที่เป็นชื่อและนามสกุลของคุณได้นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้สำคัญมากนะคะ ท่องศัพท์อื่นได้ร้อยแปดนะคะ แต่ว่าชื่อตัวเองพอถามเอออ่านึกไม่ออก เอยังไงดี นะคะ มันก็จะแปลกๆเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะสำคัญเลยอันดับแรกเลยค่ะ เขียนชื่อของเรานะคะ นามสกุลของเราเป็นภาษาอังกฤษให้ได้ก่อนนะคะ ต่อไปค่ะ date writing อย่าลืมเขียนวันที่นะคะ เขียนวันที่เป็นแบบตัวเลขทั้งหมดเลยก็ได้นะคะ หรือจะเขียนเป็นวันแล้วก็เป็น June เป็นอะไรเงี้ยได้เหมือนกันนะคะ อันสุดท้ายเลยสำคัญมากขีดเส้นใต้สามเส้น make it neat and clean กรุณาเขียนให้เรียบร้อยและสะอาด เน้นย้ำอีกทีนึงนะคะ งานต้องเรียบร้อยและสะอาดนะคะ อืม และอย่าลืมนะคะ งานที่ที่เป็น on hand ทั้งหมดนะคะที่เด็กๆได้ไปเนี่ย ระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ เพราะว่าครูจะมีคะแนนเก็บทุกใบเลยนะคะ อ่ะเรามาดูกัน ทีนี้อันนี้ทำอย่างไรนะคะ เขาบอกว่าเหมือนเดิมนะคะ เขียนชื่อวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ ทุกอย่างชี้แจงไว้หมดแล้วนะคะทำเหมือนเดิมเลยนะคะ Classroom Language ทู นะคะ Exercise ทู นะคะ ก็คือเป็นแบบฝึกหัดอันที่สองนะคะอ่ะ read and number read and number ก็คือให้อ่านนะคะ แล้วก็ใส่ตัวเลขลงไปนั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟังเนาะ อันนี้เลยนะคะ อันนี้ read นะคะ read นะคะ อันนี้ write นะคะ ต่อไปค่ะ open หนูสังเกตนะ ตรงนี้ open มันมีสองช่อง แปลว่าต้องเปิดทั้งสองช่องเลยนะคะ และเช่นเดียวกันค่ะ close close มีสองช่องเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันต้องมีปิด เห็นไหมคะ แล้วมันติ๊กซ้ำได้ด้วย เพราะฉะนั้นเลขตรงนี้ต้องใส่สองตัว ใส่ตัวเดียวได้ไหม ไม่ได้ โอเคนะคะ ต่อไปค่ะ stand up stand up นะคะ stand up ก็คือยืนเนาะ go out go out ออกไปเนาะดูตามรูปเลยนะคะ come in listen borrow repeat sharp นะคะ sharp ก็คือเหลาดินสอนั่นเองเนาะ เออ คุณครูให้ไว้ว่า sharpen นะคะ sharp ก็ได้ละอ่ะ นะคะ ก็ใส่ตามเข้าไปนะคะ sharp ก็ได้นะคะ เหลาเนาะ เหลา ข้อนี้เหลาดินสอ หรือลับคมอะไรประมาณนี้นะคะ answer turn on take out turn off clean sit down put in นะคะ put in ก็คือใส่เข้าไปข้างในนั่นเองนะคะอ่ะ อันนี้แก้ให้นิดนึงได้ไหม ตรงนี้นะ เดี๋ยวเขียนมาให้คุณครูทีนะ อืม คนที่ดูวิดีโอนะ เขียนมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวละจับได้แหละ รู้ว่าใครดูไม่ดูวิดีโอ sharpen sharpen นะคะ แปลว่าเหลาให้แหลมนั่นเองนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาดูตัวอย่างนะสักข้อหนึ่งนะคะ read แปลว่าอ่านเนาะ อ่า ข้อนี้อ่านนะคะ อย่างเช่นข้อนี้เราก็มาดูรูปเนาะ น่าจะเป็น number eight นะคะ number eight ก็คือ read นะคะ อ่าน แล้วก็ใส่ number eight ลงไป ยากไหม ไม่ยากเนาะ อ่ะ เพราะฉะนั้นในเมื่อมันไม่ยากนะ คุณครูก็เลยจะให้ exercise three ไปด้วย อันที่สามไปด้วยเลยนะคะ อ่ะ เริ่ม อ่ะ exercise three นะคะ เมื่อกี้ exercise two ไปแล้ว exercise three นะคะ ต่างกันอยู่นิดหน่อยนะคะ ก็คือเขาบอกว่า write the word under the pictures นะคะ ก็คือให้เขียนนะคะคำศัพท์นั่นเองนะ เขียนคำนะคะ under the picture ก็คือใต้ภาพนั่นเองเนาะ อ่ะ ก็เหมือนเดิมค่ะ มีรูปมาให้นะคะ แล้วก็ให้เราใส่คำศัพท์ที่อยู่ทางขวามือลงไปในใต้รูปเนาะ ไม่ยากใช่ไหมอืม เพราะฉะนั้นทำทั้งสองอันเลยนะคะ ทำให้คล่องแคล่ว ฝึกฝนให้ดี พยายามอย่าดูเพื่อน พยายามอย่าลอก และพยายามเอาอันเนี้ยไปทบทวน การที่เราเขียนเราเห็นรูป แล้วเขียนไม่ได้ แปลว่าเรายังไม่คล่อง ให้กลับไปดูอันแรก แล้วลองทบทวนก่อนนะคะ วิดีโออันแรกนะคะ แล้วก็อ่านแล้วก็ทบทวน ให้เราจำได้ว่าอันเนี้ยมันคืออะไรนะคะ เพราะครูจะมีสอบเนาะ อ่ะ อันนี้นะ ฝากไว้เลย ทำด้วยตัวเอง พยายามอย่าลอกเพื่อนนะคะ เพราะว่าเพื่อนไม่สามารถช่วยเราได้ตลอดชีวิต จำไว้เลยนะคะ อ่ะ ทีนี้ก็เรามาดูตัวอย่างกันเนาะ อย่างอันนี้อันแรกเลยเป็นรูปของเด็กผู้หญิงกำลังจะออกจากห้องไปใช่ไหม เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องเป็นอะไร อันนี้ต้องเป็นอะไร go out นะคะ ข้อนี้เลย เดี๋ยวเวลาเสร็จแล้วนะ ก็เราก็ติ๊กไว้ก็ได้นะว่าเราแบบเออเขียนแล้วอะไรเงี้ย go out เขียนให้เรียบร้อยนะเธอ คือเวลาเขียนน่ะ เขียนให้เรียบร้อยนะคะ เขียนให้มันสวยงามอะนะคะ อ่ะ โอเคนะ ประมาณนี้ตัวอย่าง ก็สำหรับวันนี้นะ ก็ไม่มีอะไรยากนะคะ ก็เป็นวิดีโอเนาะ โอเคนะ ก็อาจจะเยอะนิดนึงนะคะ อย่าลืมนะคะ don't forget to um, color นะคะ อย่าลืมระบายสีมาด้วยนะ อันนี้เป็นงานชิวๆแหละนะคะสำหรับวันนี้นะ ไม่มีอะไรยากเลย อ่ะ ก็อันนี้ของ exercise T ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่เรามาเฉลยเนาะแบบฝึกหัดที่หนึ่งนะคะ รวมไปถึงการชี้แจงใบงานที่สอง แล้วก็ใบงานที่สามของวันนี้ด้วยนะคะ ก็ถ้ายังไงนะคะก็ฝากนะคะ กดไลค์นะคะ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ Thanks for watching ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมนะคะว่าภาษาอังกฤษนะคะไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ กับ English with ครูปลานะคะ อยากเก่งเราต้องขยันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในโอกาสหน้า บ๊ายบาย